ดอกเตอร์ฮาลาล ประธานบริษัท บี.กริม เปิดเผยว่า บริษัทประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จากแผนระดมทุนผ่านการออกและเสนอขายหุ้นกู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จำนวนรวมไม่เกิน แปดพัน ล้านบาท และมีทุนสำรองเพื่อเสนอขายอีก สองพัน ล้านบาท โดยมีผู้ลงทุนแสดงความจำนงในการลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทมากกว่า ห้า เท่า ทั้งนี้ได้รับผลตอบรับอย่างดีจากผู้ลงทุนทุกกลุ่ม ทั้งกลุ่มประกันชีวิต บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน กองทุนภาครัฐ สหกรณ์และสถาบันการเงินอื่น ๆ ทำให้บริษัทตัดสินใจเพิ่มยอดการเสนอขายหุ้นกู้ในสัดส่วนของกรีนชูเป็น สี่พัน ล้านบาท รวมเป็นการจัดออกหุ้นกู้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท สำหรับการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้มีจำนวน สาม รุ่น ประกอบด้วย หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี จำนวน สองพัน ล้านบาท หุ้นกู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จำนวน สามพัน ล้านบาท และหุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี จำนวน เจ็ดพัน ล้านบาท หุ้นกู้ทั้ง สาม รุ่นดังกล่าว ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือในระดับ เอ แนวโน้มคงที่ การเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้เป็นการเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบัน หรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ดอกเตอร์ฮาลาลกล่าวเพิ่มเติมว่า บริษัทขอขอบคุณผู้ลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจ ท่ามกลางสภาพตลาดที่ยังคงมีความผันผวนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ เพื่อใช้ชำระคืนหนี้เดิมของบริษัท หรือใช้สำหรับการลงทุนในโครงการต่างๆของบริษัท หรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการของบริษัท โดยหุ้นกู้ที่บริษัทเสนอขายในครั้งนี้ มีต้นทุนที่เหมาะสมและเชื่อมั่นว่าเป็นการสร้างฐานนักลงทุนสำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ในอนาคตต่อไป ผลการดำเนินงานนะคะ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในบริษัท บี.กริม พาวเวอร์ จำกัด มหาชน ที่แข็งแกร่ง ทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์สูงในธุรกิจ ตลอดจนความเป็นผู้นำจากการดำเนินธุรกิจหลักในการผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าและไอน้ำที่มีความเป็นเลิศ บี.กริม พาวเวอร์ มุ่งสร้างพลังให้กับสังคมโลกด้วยความโอบอ้อมอารี โดยยึดหลักการดำเนินธุรกิจด้วยความโอบอ้อมอารี เพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคม พร้อมเติบโตเคียงคู่ไปกับประเทศไทย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ